มีแฟนเจ้าชู้จะเป็นยังไงคะ ขออธิบายแบบละเอียด มีแฟนเจ้าชู้ก็จะชีช้ำกะหล่ำปี เอาข้อดีของคนเจ้าชู้ก่อนนะ ถ้าเรามีแฟนเจ้าชู้เราจะรู้สึกว่าพราว รู้สึกมีความสุข สนุก หัวเราะคิกคักได้ตลอดเวลา แล้วก็เอ่อคือคนเจ้าชู้เขาจะพูดเก่ง เขาจะหยอกล้อเรา เขาจะแบบเอาอกเอาใจเรา เราจะเหมือนเป็นเจ้าหญิง เป็นเจ้าหญิงเลยอะเออ เพราะว่าเขาจะชอบเอาใจเรา เล่นกับเรา ทำให้เรามีความสุข แต่ความสุขนั้นน่ะ มันเป็นความสุขที่ต้องแลกมากับความทุกข์ เพราะเขาเจ้าชู้ เขาจะไม่ได้คุยกับเราคนเดียว เขาสามารถหยอดได้หมดทุกคนนะคะ แล้วคนที่เขาไปหยอดด้วยก็จะหลงในคารมเขา เหมือนที่เราไปหลงคารมเขา และยิ่งถ้าเกิดเขาหน้าตาดี ก็ไม่ได้มีแค่เราที่จะได้เขาคนเดียว ก็อาจจะมีคนอื่นพร้อมที่จะมาแย่งเขาไป ถ้าเขาก็บอกแล้วนะว่าเจ้าชู้ เจ้าชู้ก็ไม่ได้แปลว่ามีเราคนเดียวไง เขาก็จะคบหลายคน เพราะอะไรก็ถึงคบหลายคน อันนี้ก็ที่เคยไปอ่านหนังสือมา เขาบอกว่าคนเจ้าชู้ก็จะมี ก็จะมาจากการเลี้ยงดูก็ ก็ส่วนหนึ่งนะ การเลี้ยงดูสังคมหรือว่าพวกนี้มันก่อเกิดเป็นนิสัยของเขาได้ทั้งหมดอะค่ะ ส่วนมากก็จะมาการจากการเลี้ยงดูตั้งแต่วัยเด็ก แล้วก็สังคมที่เขาอยู่สังคมที่เขาเป็นเพื่อนที่เขาคบหลายๆอย่าง แต่สุดท้ายแล้วก็คือเราจะมีความรู้สึกว่าเราสวย ถ้าเกิดเขาหล่อนะ เราจะแบบ โอ๊ย ฉันได้ครอบครองคนหล่อ โอ๊ย คนนี้คารมเก่ง ทำให้ฉันรู้สึกมีความสุข แต่เราก็จะแลกมากับความทุกข์ที่เราช้ำใจ มีคนมาชอบเขาเยอะ เขาก็จะคบกับคนหลายคน แต่ถ้าเราเป็นคนที่ทำใจได้ว่าแฟนฉันเจ้าชู้ฉันโอเครับได้ ขอฉันยกเป็นที่หนึ่ง ถ้าเราชอบเป็นที่หนึ่งเราก็อาจจะทำใจได้ไง แต่ถ้าเราไม่ได้ชอบเป็นที่หนึ่งเราก็จะชีช้ำกะหล่ำปี คือถ้าจะมีแฟนเจ้าชู้นะคะ พี่ฝนแนะนำว่าหนึ่งต้องรวย สองต้องหล่อ สามต้องเลี้ยงเราได้ นั่นแหละ ข้อหนึ่งกับข้อสามคืออันเดียวกัน เพราะว่าถ้ามีแฟนเจ้าชู้แล้วก็ไม่มีตังค์ไม่เอาเสียเวลา ชีช้ำด้วยแถมต้องเลี้ยงด้วย <laughs> แล้วก็แบบโอ๊ยต้องมานั่งแบบจมปักทนทุกข์ แต่ถ้ามีแฟนรวยไปเลยแล้วหล่อไปเลย ไม่เป็นไรเราก็ยืนหนึ่งไปค่ะ แล้วเราก็ยืนใช้เงินสุขสบายก็ได้
ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะ พี่ฝนฝนเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน พี่ฝนฝนก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย